อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้นะฮะ มาพบกับ ผมอีกนะครับอืม โกเขาเรียกว่าอะไรโกสอง มีโกหนึ่งมีโกสองนะฮะเออ สองคนนะเออเพจ เพจนี้มีสองคนครับพี่มีสองคนนะฮะก็ ทักหาคนไหนก็ได้พี่นะ มันจะมีอยู่สองเบอร์สองเฟซเอ้ยสองเบอร์สองเบอร์โทรสองเบอร์ ไอ ดี นะ อืมแล้วแต่พี่พี่จะทักหาใครก็ได้นะเหมือนกันนะพี่นะเหมือนกันครับก็ช่วยกันลงคลิปมาอัปเดตให้ดูนะพี่นะ ช่วยกันลงคลิปสองพี่น้องช่วยกันลงคลิป อัปเดตให้ดูนะครับ ก็มีรุ่นใหม่ๆเข้ามาครับ ก็วันนี้นะพี่นะวันนี้รุ่นรวยสำเร็จ สมปรารถนานะครับ เออรุ่นนี้ไม่มี รายการลุ้นรายการลุ้นมีปะอ่ะมีมีมีครับจำผิด แต่ว่าผมไม่ได้เอารายการลุ้นมาเล่นนะพี่นะตอนนี้รายการลุ้น ยังมาไม่ถึงครับ ก็อันนี้เป็นรายการจองทั้งนั้นเลยพี่นะเป็นรายการหลักนะรายการจองนะครับ รายการจองนะพี่นะรายการจองนะครับ เออจะเป็นรายการจองนั้นเลยครับ อ่ะมาดูเหรียญแรกก่อนดีกว่าเดี๋ยวเพิ่มมีใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้ง เบอร์โทรไว้ให้นะ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรอันเดียวกันนะฮะ อ่ะ มาดูเหรียญแรกนะครับ เป็นรายการจองนะพี่นะไม่มีรายการลุ้นนะฮะ อันนี้จะเป็นเนื้อ สาม เค นะครับ เป็น สาม เค นะครับ เป็น สาม เค ครับ ข้างหลัง อ่า ด้านหน้า โอ้โหคมชัดมากครับ คมชัดมากครับรุ่นนี้นะฮะอ่ะมาดูกัน ดูความคมนะดูความคมนะครับ รวยสำเร็จสมปรารถนาข้างบนต่อเก้าเก้านะครับอืม โอ้โหเหรียญมีชีวิตนะ ชื่อดีครับ รวยสำเร็จสมปรารถนานะครับ ชื่อดีครับ ส่วนตัวผมชอบชื่อนี้ครับ เดี๋ยวต้องมีขึ้นคอสักหนึ่งองค์นะพี่นะ ต้องขึ้นคอสักหนึ่งองค์ครับอ่ะอันนี้จะเป็นเลขโค้ดสามห้า ขออภัยครับสองห้าสามนะครับสองห้าสาม อ่าอันนี้เป็นด้านหลังนะเป็นยันนะฮะ ตอก สาม เค รวยสำเร็จสมปรารถนานะครับ นี่ฮะ ดูรายละเอียดนะครับ อันนี้จะเป็นพระพรหมใช่ไหม นี่ครับ อ่า นี่เหรียญแรกนะครับ มีแค่หนึ่งเหรียญนะฮะ อันนี้นะ สาม เค มีแค่หนึ่งเหรียญครับ ผมจองไว้แค่หนึ่งเหรียญนะครับ สวยมาก ส่วนอาบาก้าธงชาตินะครับ มีทั้งหมดหกเหรียญนะ อาบาก้าธงชาติมีทั้งหมดหกเหรียญนะครับ ซีนเดิมยังมีอยู่นะฮะ ซีนเดิมไปลุ้นเลขเอานะครับ ลุ้นเลข อ่า อันนี้ผมแกะเป็นตัวอย่างให้หนึ่งองค์แล้วกัน แกะเป็นตัวอย่างให้หนึ่งองค์นะครับ เป็นเนื้ออาบาก้านะฮะ ชัดไหมฮะ อ่า เดี๋ยวผมซูมมาดีกว่านะ เออ ซูมมาก็ชัดแล้ว เป็นเนื้ออาบาก้านะครับ อืม ข้างๆเป็นมังกรครับ นี่ฮะ อ่า สองออกนะ เลขโค้ดหนึ่งสามสองครับ เรียงสลับ หนึ่งสามสองเรียงสลับนะฮะ ตรงนี้ โอ้ สวยมากครับ พิมพ์แบบคมชัดเลยนะ พิมพ์คมชัดเลยนะครับ มีทั้งหมดหกเหรียญนะ มีทั้งหมดหกเหรียญนะครับ อาบาก้าธงชาติมีทั้งหมดหกเหรียญ สาม เค มีแค่หนึ่งเหรียญนะฮะ สาม เค ส่วนอันนี้พิเศษนะครับ อันนี้พิเศษ อืม แจกศูนย์เท่านั้นนะฮะ แจกศูนย์เท่านั้น สร้างแค่สี่ร้อยเหรียญนะ แจกศูนย์เท่านั้นนะครับ เป็น สอง เค ครับ เป็นเนื้อ สอง เค ครับ เลขหนึ่งเก้าสองฮะ สอง เค หนึ่งเก้าสอง ลงยาเขียว หน้าทองหลังเงินนะ สวยฮะ สวย ดูรายละเอียดก่อนก็ได้ นี่ฮะ อันนี้เป็นแจกศูนย์จองนะ แจกศูนย์จองเท่านั้นนะครับ แจกศูนย์จองเท่านั้นนะครับ ราคาไม่แรงนะ ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรงครับ ทักมาถามได้ โทรมาถามได้นะครับ อืม ราคาไม่แรงครับ เหรียญสวยๆนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นชุดของฝันนะ ชุดพิเศษนะ เดี๋ยวผมขยับ แล้วก็จะมีชุดของฝันหนึ่งชุดครับ นี่ทีเด็ดเลยฮะ ชุดของฝันครับ ทีเด็ดเลยครับ ทีเด็ดเลยฮะ ชุดของฝันนะครับ แกะซีนแล้ว ชุดของฝันนี่ทีเด็ดเลยครับ ชุดของฝันมีทั้งหมดสามเหรียญนะครับ ชุดของฝันมีทั้งหมดสามเหรียญนะครับ อืม ชุดของฝันทีเด็ดแล้วชุดของฝันนะฮะ มาดูชุดของฝันกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ มีอะไรบ้างครับ อืม เป็นเนื้ออาบเงินทั้งนั้นเลยนะฮะ เป็นเนื้ออาบเงินนะครับ อาบเงินลงยาน้ำเงินนะครับ ลงยา เอ่อ มังกรนะครับ เลขโค้ดแปดหนึ่งสองนะครับ เป็นเนื้อทองแดงอาบเงินฮะ ทั้งสามเหรียญเลยนะฮะ โอ้โห สวยนะครับ ทองแดงที่มีราคาสูงนะครับ ทองแดงอาบเงินฮะ มาเหรียญที่สองครับ ลงยาสีอะไรครับ โอ้โห ลงยาแดงนะฮะ โอ้สวยนะ ลงยาแดงครับ มังกรเขียว เหนียวซับนะฮะ เลขโค้ดแปดหนึ่งสองแปดเลขเดียวกันนะ น่าจะเป็นเลขเดียวกันหมด อ๋อ เลขเดียวกันหมดครับ เป็นชุดนะ เป็นชุด ยกชุดครับ ยกชุดเลขเดียวหมดครับ ตอกดอเด็กกับทองแดงอาบเงิน ยกชุดครับ มา มาดูเหรียญสุดท้ายครับ เหรียญที่สาม สีอะไรครับ เหรียญที่สาม สีฟ้าฮะ สีวันเกิดหลวงพ่อนะ สีฟ้าครับ โอ้โห ลงยามังกรได้สวยมากครับ ลงยามังกรได้สวยมากครับ เลขเดียวกันครับ เป็นชุด แปดหนึ่งสองนะฮะ ข้างหลังเป็น สาม เค ด้วย อ่า สวยนะฮะ สวยนะครับ โอ้โห เหรียญนี้พิเศษอยู่เหรียญเดียว อ่า เหรียญนี้พิเศษอยู่เหรียญเดียวครับ ข้างหลังเป็น สาม เค มีราคานะครับ ราคาไม่แรงมากนะ ราคาไม่แรง รวยสมเร็จสมปรารถนา รวยสำเร็จสมปรารถนาครับ อืม เนี่ยก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับ ก็สนใจองค์ไหนก็ติดต่อมาได้เลยครับ ติดต่อมาได้เลย ของมีพร้อมส่งครับ ของมีพร้อมส่ง มีจำกัดครับ มีเท่าที่เห็นนะ มีเท่าที่เห็นนะ อัปปาก้าธงชาติมีทั้งหมดหกองค์นะครับ สาม เค หนึ่งองค์ แจกศูนย์จอง สอง เค นะครับ รายการพิเศษหนึ่งองค์ครับ แล้วก็ชุดของฝันหนึ่งชุดนะ แยกได้ แยกได้นะ แยกได้ โอ้ องค์นี้ผมว่าจะขึ้นคอดีกว่ามั้ง เพื่อนๆ สวยนะ องค์นี้สวยนะครับ อืม องค์นี้สวยเลยครับ องค์นี้ อ่ะ โอเคครับพี่นะ ก็ท่านใดสนใจ องค์ไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะฮะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ อืม ก็วันนี้ก็มาเท่านี้ครับ มาอัปเดตคลิปให้ดูนะครับ อัปเดตพระ อืม เพิ่งปลุกเสกไปฮะรุ่นนี้นะครับ แกะบล็อกโดยช่างเอกเมืองเหนือนะครับ แกะบล็อกโดยช่างเอกเมืองเหนือนะครับ เออ กระบี่มือหนึ่งนะครับพี่นะ มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งนะครับ แกะบล็อกโดยช่างเอกเมืองเหนือนะครับ ก็วันนี้ จบเพียงเท่านี้ครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ สวัสดีครับ